โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ อยู่กับผม pro gamer เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรม อ่า นี่ฮะ ร่างแรกของบาบาชาโมนะฮะ อันนี้ก็คือ ไอ ดี ของน้องผมนะครับ ก็คือได้เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหรือ สามร้อย เพชรนะ เพื่อรับ ร่างแรกนะ โอเคครับ เราจะมารับกันเลยนะฮะ ป๊าบ นี่ฮะ ร่างแรก โอเคฮะ โอเค เราจะไปดูนิสัยของมันนะว่าเราได้นิสัยอะไรนะฮะ อ่า หาก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ นี่ฮะ น่าจะได้ร่าเริงเหมือนกันหมดทั้งเซิร์ฟนะฮะ เราจะดูความสัมพันธ์ของมันนะ ก็จะมี ลิซาดอนนะฮะ ตัวนี้ สามตัวนี้นะฮะ ความสัมพันธ์ของมัน โอเคครับ เราจะมาใส่ความสัมพันธ์ของมันก่อนนะ คลิปนี้ผมก็จะปั้นด้วยนะ โอเคครับ ก่อนอื่นต้องใส่เลเวลก่อนเลยฮะ โอเค ได้เวลห้าสิบหกนะฮะ อัพค่าความสนิทฮะ เวลสิบสอง ยี่สิบแล้วฮะ เอาไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะหมดกันเลยทีเดียว โอเค ถึงสามสิบแล้วนะ ความสนิท จับไปเรื่อยๆนะ ไม่น่าจะถึงสี่สิบนะฮะ น่าจะได้สักสามสิบห้า สามสิบหก ได้สามสิบสี่นะฮะ โอเค ได้ประมาณสามสิบสามนะฮะ โอเคครับ skill ไปก่อน โอเค โอเคครับ เราจะมาวิวัฒนาการร่างกันต่อเลยนะฮะ ต่อไปเราจะเป็นขั้นที่สองนะฮะ นี่หน้าตาเหมือนไก่ฮะ โอเค ลุยขั้นที่สามกันต่อนะ เริ่มเท่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วฮะ นี่ โอเค แล้วเราก็จะไปร่างสุดท้ายกันเลยนะฮะ ไปเลยฮะ ร่างเมกาขั้นสุดท้ายฮะ งออย่างรอ โคตรเท่ โอเคฮะ คลิปนี้ผมก็จะแฟลชให้ดูด้วยนะครับ นี่ฮะ จัดการแฟลชกันเลยนะฮะ ไฟแลกแสง อือหือ สุดยอด โคตรเท่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค เราจะลองให้มันเดินตามดูนะฮะ โอ้มีไฟลุก ติดแขนตอนวิ่งแล้วก็ติดขาโคตรเท่ฮะ โอเคฮะ เราจะไปใส่อาวุธของมันกันนะฮะ เนื่องจาก skill ของมันเป็น มันใช้ได้หลาย skill นะครับ ธาตุต่อสู้ ธาตุไฟ ธาตุสายฟ้านะฮะ แล้วเป็นการโจมตีแบบ เอ ที เค นะ เราจะใช้ ผ้าโพกหัวนะ เพราะว่ามันจะเพิ่ม skill ทางกายภาพ หรือว่าทาง เอ ที เค นะ โอเค skill skill ถ่ายทอด skill ผมยังจะยังไม่ยัดนะฮะ โอเค เราจะมารี status นะฮะ ดูว่าจะได้สายฟ้าหรือเปล่านะฮะ โอเค ได้ speed ล็อกไว้ก่อนนะ ได้ไหนก็ล็อกอย่างเดียวนะตอนนี้ ขออีกสักช่องก็ยังดีฮะ เงียบกริบเลยฮะ จะหมดแล้ว โอเค ได้ defense นะ ล็อกไว้ก่อนนะ โอเค รีไปเรื่อยๆ จะหมดแล้วนะฮะ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะ ผมก็ปั้นไปประมาณ สองแสนหนึ่ง นะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะลองไปสู้กับเพื่อนดูนะว่า skill มันมี skill อะไรบ้างนะ จะไปลองสู้สักสี่แสนพอนะ ถ้าระดับสูงๆคงจะไม่ไหวนะ นี่สักสามแสนแปดไปก่อนนะ โอเค มันน่าจะชนะสบายๆอยู่แล้วนะ แต่ผมจะมา รีวิว skill นะ skill หนึ่งสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้านะ โอเค ก็ทำ damage ตามนี้นะฮะ skill ที่สองสร้างความเสียหายธาตุต่อสู้นะ skill ที่สาม สร้างความเสียหายธาตุไฟนะ เป็น skill โจมตีหมดเลยนะ skill สุดท้ายครับ สร้างความเสียหายธาตุ เอ ที เค มีโอกาส มีโอกาสติดคีสูงมาก ปล่อยใช้และจะลดพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ของตน มีผลสามรอบนะ โอเคครับ ลอง skill หนึ่งฮะ ลอง skill สองดูนะ อืม อย่างเท่ ลอง skill สามฮะ จะลอง ulti นะฮะ ป๊าบ โคตรเท่ skill หนึ่งไป ปึ้ง skill สองฮะ โอเค skill สองไปนะ เรียบร้อยนะ โอเค skill ไป skill หนึ่งต่อยโดนด้วยนะ ลิซาดอนบินอยู่นะฮะ โอเค จะลอง ulti อีกรอบครับ มันเป็น Rider Kick นะ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวเมกาบาชาโมแฟตไว้แค่นี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดของที่ใช้ในอีเวนต์นี้นะ ซึ่งใช้ไปทั้งหมด สี่พันแปดร้อย เพชรนะ โอเคครับ ได้ skill ทองมาสามอันนะ โอเครับตังค์กันไปก่อนนะ โอเค skill ทองสามอันนะ โอเค ได้ กัน special defense นะฮะ อันที่สอง โอเคครับ ได้ โจมตี พิเศษนะ อันที่สามครับ โอเค ก็ได้อยู่นะ เราจะมาดูนี้กันต่อนะ อืม ไม่มีสีทองเลยนะ ไม่เป็นไรฮะ โอเคฮะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว เจ้าตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ